กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทางบ้านนะครับคุณผู้ชมครับวิดีโอนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูเครื่องปลูกมันครับคุณผู้ชมครับอ่าเครื่องปลูกมันจะเป็นยังไงงั้นเหรอนั่นสิผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเครื่องปลูกมันมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเดี๋ยวเราไปดูกันดูกันอันนี้คือรถ ดี แอล ซี นะครับคุณผู้ชมครับที่เราจะต้องเสียเงินซื้อนั่นก็คือรถไถคันนี้นะแต่ว่าวันนี้ ผมได้มาพร้อมกับแมปนี้ครับคุณผู้ชมครับโอ้โห ผมได้มาก่อน ดี แอล ซี ด้วยซ้ำนะเนี่ยรถไถกันเนี่ย เออดีว่ะ โอ้โหคนละเอียดอ่ะคุณผู้ชมคือมันมันตามจริงอ่ะมันต้องซื้อ ดี แอล ซี นะถึงจะได้รถคันนี้เนาะ ดี แอล ซี ของเกมฟาร์มอ่ะเออแต่วันนี้ผมได้มาฟรีเฉยเลยวะ โอ้โหมึงโอ้โหมึงโยกอะไรบ้างเนี่ยพร้อมๆกันเนี่ยเฮ้ย ดูดิ ออกตัวแต่ละทีโยกอะไรบ้างบ้างก็ไม่รู้เนี่ย เฮ้ยเสียงดีว่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีฟู่ด้วย โอ้โห เฮ้ยดีว่ะคุณผู้ชมเป็นมอดที่ดีเลยนะรถคันนี้ เฮ้ยมีเทอร์โบด้วยเหรอเอาดี ขับยากเหมือนกันนะเนี่ย คือถอยถอยถอยอันนี้เป็นที่จอดรถนะครับผม มันต้องพดกดไหน รถแม่งสมจริงชิบหายดูดิ โอ้โหอันนี้คืออะไรวะเนี่ย เอาวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูเครื่องอ่าอันนี้มันเป็นไฮดรอลิกนี่หว่าคุณผู้ชม มันเป็นเครื่องอัดไฮดรอลิกเหรอเนี่ยโอ้ มีทั้งหมดสองกระบอกนะครับเอ้ยเครื่องอะไรวะเนี่ยอันนี้มันมีที่ผูกที่แขวนอะไรด้วยเนี่ยเอ้ย ที่ตัดขนเหรออ๋อที่ตัดขนแกะเหรอใช่ปะใช่ที่เลี้ยงแกะปะเนี่ย เอ้ยใช่ว่ะคุณผู้ชมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาว่างๆเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมทำวิดีโอเลี้ยงแกะแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปซื้อแกะมาแกะครับผม ผมยังไม่รู้เลยว่าแกะเขาต้องทำยังไงเดี๋ยวเอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันเนาะแต่ว่าวันนี้เราจะพามาดู เครื่องปลูกมันนะครับผมคือผมก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนอ่านี่ไง อ๋อมันก็จะมีหลายมากเลยหลากหลายวิธีหลากหลายแบบ อ๋อ อันนี้ก็คือเครื่องปลูกมันนะครับ ที่ผมได้มานะครับผู้ชมเป็นมอดแท้แล้วกันนะครับผู้ชมครับมา ว้าวเหมือนเครื่องปลูกอ้อยเลย คล้ายๆไหม อืมแย่แย่เออไม่รู้เหมือนกันนะครับผมเออ ไม่รู้เออเออไม่รู้เหมือนกันเออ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 เฮ้ยเป็นไรวะเนี่ย โอ้โหไม่มีสีเดียวเลยว่ะอืมอ๋อมันต้องเปลี่ยนสีกันด้วยเออ มันต้องพ่นกว่านี้ไป อ่าเราก็จะทำการใช้รถ ไถ นะครับคุณผู้ชมครับ แน่นอนครับว่าเราต้องใช้รถไถ ที่มันเหมือนบ้านเรามากที่สุดนะครับพร้อม ผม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 เฮ้ย เป็นอีกแล้วอุ้ยใจเย็นๆอ่าเดี๋ยวผมจะใช้เป็นผานหน้าของ Ford Mustang แล้วกันเอ้ยไม่ใช่ เจ้า Ford อ่า Ford Everest แล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาละ อ่า แย่มันอยู่ไหนแย่เยอะอย่าไปเจอไหวจู้เฮ้อเอาเจอแล้ว ถอยครับผม เอาละเอาละเดี๋ยวถอยเลย ปึ๊บ ดูรถไถซะก่อนแต่ลมเพียบอ่ะคุณผู้ชม ไปครับไปไปไป ต่อเลยครับต่อเลยต่อเลย เครื่องปลูกมันแต่ว่าเราจะไปเอามันที่ไหนแค่นั้นเองนะครับคุณผู้ชมครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ เครื่องปลูกมันครับคุณผู้ชมครับเราจะไปเอามันที่ไหนวะ เดี๋ยวก่อนนะดูก่อนนะผมว่ามันต้องอยู่ในนี้แน่นอนเลยครับ เอ่อ อันนี้ข้าวอ่าข้าวเออแล้วมันใช้อะไรใช้ตรงไหนใช้อะไรยังไงอะกันไกลไข่ผ้าไหมหรือเรือใบหรือลำใหญ่ครับเนี่ย แม่ผมงงไปหมดแล้วเนี่ยคุณผู้ชมครับแม่ เดี๋ยวก่อนนะอันนี้มันก็เหมือนเหมือนกันอะ อืมเผื่อมันมีพืชเฉพาะนะครับผมเดี๋ยวผมดูก่อนนะ อ่าไม่น่าจะใช่มั้งเนี่ยดูจากทรงแล้วนะไอ้ตู้คอนเทนเนอร์นี้อย่าไปหาซื้อซื้อแล้วมันขายไม่ได้ครับคุณผู้ชมครับ บ้าบอยิบหายเลยครับผมขายไม่ขายคืนไม่ได้โอ้โหไอ้บ้าเอ้ย เอางี้เดี๋ยวผมลองซื้ออันนี้มาสักหนึ่งอันดูนะครับว่ามันจะสามารถที่จะ อ่าเติมเป็นมันได้หรือเปล่านะครับ ไม่ได้ป่ะคุณผู้ชม อ๋อมันมันไม่ต้องอะไรนี้เลยนี่หว่ามันแค่วางลงแล้วมันก็จะหมุนไปเลยเหรอใช่ปะ เออพอมันหมุนปุ๊บไอ้ไอ้เนี่ยโซ่มันก็จะตัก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 แล้วไปฝังเหรอ เออว่ะดีว่ะแต่ตอนนี้ผมยังไม่เห็น มันเลยผมจะเอามันมาใส่ได้ยังไงเนี่ยผมจะไปซื้อมันมาใส่ได้ยังไงเนี่ย โอ้ยบักฮามึงเอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ผมจะไปซื้อมันมาใส่ได้ยังไงวะ อันนี้เหรอลองดูอีกครั้งหนึ่งนะ ไม่มีตัว อาร์ ให้กดเลยเอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงมีแล้วมีแล้วมีแล้ว โอ้เต็มโอ้เต็มอย่างรวดเร็วเลยคุณผู้ชม อีกอันหนึ่งก็จะเป็นปุ๋ยนะครับคุณผู้ชมครับอีกอันหนึ่งก็จะเป็นปุ๋ยนะครับผม ผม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  เอาไอ้นี่ออกจากหัวผมไปทีนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นยี่ห้อนะครับแต่ว่ามันก็เหมือนเหมือนกันนั่นแหละนะครับผม มันก็เป็นยา เป็นปุ๋ยนะเป็นปุ๋ยเหมือนกัน เครื่องปลูกมันครับเครื่องปลูกมันวันนี้รับจ้างปลูกมันครับรับจ้างปลูกมัน ไม่มีไม่เห็นมีปุ๋ยแล้ววะคุณผู้ชมต้องใช้ปุ๋ยเม็ดเหรออันนี้จะเป็นปุ๋ยน้ำนะคุณผู้ชม แล้วปุ๋ยเม็ดมันเอาอันไหนเนี่ยผมไม่รู้ดิ เอางี้เอาเอาไปไปแค่นี้ก่อนไปไปแค่นี้มันก็ปลูกได้แล้วปะ มีตรงไหนพื้นที่โล่งๆบ้างอ๋อเฮ้อ เออมีตรงไหนโล่งๆกันบ้างอ่ะเฮืออ่ะเสือเอ้ยอ่ะเฮือดิ อ่าข้างหลังเรา เดี๋ยวเราจะไปลองปลูกมันดูกันนะคุณผู้ชมครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะไปลองปลูกมันดู โอ้ยแปลงนี้แม่งน่าเล่นดีว่ะ นี่ไงนี่ไงนี่นี่นี่แปลงแปลงเปล่าๆนี่ไง นี่คือเครื่องปลูกมันนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะลองปลูกมันดูนะครับ อ่าอันดับแรกเราให้เรากดตัว X นะครับผม กดตัว V ครับ อ่าเดี๋ยวผมซื้อที่ยังวะ ผมซื้อที่นะครับผม อ่า ไม่เห็นปลูกเลยวะ ไม่เห็นใบหมูเลย หรือว่ามันต้องมีปุ๋ยวะ โอ้มี มีอ่าเขาเรียกว่ามี สระตรงนี้ด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวก็นับแป๊บนึงนะอ๋อมันไม่สามารถปลูกได้ในเดือนสิงหางั้นเหรอแล้วมันสามารถปลูกได้ในเดือนไหนอ่ะเดี๋ยวผมดูก่อนนะ อ่าเราต้องปลูกพื้นที่สีเขียวๆนี้นะก็แสดงว่าเดือนเดือนมกราคมพาใช่ไหม โอเคเดี๋ยวผมลอง ตัดไปเดือนมกราคมพานะโอเคตัดอ่ะตอนนี้ผมอยู่ในช่วงเดือนมกราคมพานะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวมันปลูกกันเลย ปลูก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 สิพี่ปลูก อ่ะปลูกปลูกปลูก กดเอ็กแล้วมันได้อะไรวะ ปลูกสิพี่ ไหนไม่เห็นปลูกเลยวะ มัน ตามจริงมันต้องยกล่องอ่ะคุณผู้ชม อ๋อกด X อ๋อนี่ไง ไม่เห็นได้เลยวะ มันต้องกดอะไรอ่ะไม่เห็นได้เลยอ่ะ ฮะ ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยอ่ะ โอ้อะไรวะโกหกผมอะไรวะเนี่ยไม่เห็นมีอะไรเลยคุณผู้ชม หรือว่ามันต้องปลูกแนวไหนวะ ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะโอ้อะไรมันปลูกยังไงเนี่ยสรุปเนี่ยโอ้ มันปลูกยังไงเนี่ยสรุปมันผมทำถูกไหมเนี่ย ผมว่าไม่น่าใช่หรอกมั้ง <laughs> ไม่น่าถูกอ่ะถ้าถูกคือมันจะยกล่องให้ด้วยนะคุณผู้ชม อ่า ทำยังไงวะ โอ้โห ไม่ได้ไม่ถูกอ่ะคุณผู้ชมแล้วมันต้องทำไงอ่ะมันถึงจะถูกหรือว่ามันสูงเกินไปเหรอมันต้องลงอีกโอ้ถ้าลงอีกก็ไม่ได้แล้วลูกพี่เอ้ย โอ้อะไรวะเนี่ย เอาเปิดตัวเครื่องปลูกมันแล้วกันนะเปิดตัว แค่นั้นละเปิดตัวปลูกมันนะครับผม <laughs> โอ้โหไม่ได้ว่ะคุณผู้ชม มันโกหกผมว่ะ โอเคเดี๋ยวเอาไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับสำหรับวิดีโอนี้ ไว้เจอกันใหม่ครับวิดีโอหน้า เดี๋ยวเราไปดูน้องวัวกันก่อนดีกว่าเจอกันใหม่แล้วกันนะคุณผู้ชมวิดีโอหน้าคือ ผม รู้สึกจะไม่ค่อยสบายนะเดี๋ยววันนี้ต้องเข้าในเมืองด้วยนะครับมา เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะสั้นๆเนอะ สวัสดีครับน้องวัวเนื้อน่าอร่อยดีครับเนี่ย <laughs> เนื้อน่าอร่อยนะครับเนี่ยสวัสดีครับโอ้ธรรมชาติสวยงามเว้ย ตรงนี้ไปดอนนี้โอ้โห ไป